สวนที่ยังคงรูปลักษณ์ในยุคเมจิไว้ได้ดังเดิม
สวัสดีค่ะ ช่องยูพะมิวเนาะซัมโปมิจิ Channel ですเดินเล่นไปกับยูพะมิวค่ะ
ที่มาของสวนโซระคุเอ็น เป็นที่พำนักของท่าน Kenkichi Kodera ซัมะ ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีในสมัยกลางโชวะ และเป็นอนุสาวรีย์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนระดับประเทศ ในฐานะสวนที่ยังคงรูปลักษณ์ของยุคเมจิไว้ดังเดิม ไปรับชมกันเลยค่ะ ในโมเมนต์แรกนะคะ ที่ยูพะมิวเดินเข้ามาถึงในสวนนะคะ ก็มีความแบบ stun ไปในชั่วขณะเลยค่ะ มีความแบบประทับใจภาพที่เห็นตรงหน้ามากๆ เหมือนเราได้ย้อนยุคเข้ามาอยู่ในยุคของเมจินะคะ ทุกอย่างยังคงเดิมไว้เหมือนเดิม เหมือนที่เราเคยดูในละครดูในภาพยนตร์ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ มันเป็นเหมือนกับสวนสวรรค์จริงๆเลยนะคะที่นี่นะคะ ถึงแม้สวนที่นี่จะไม่ได้มีความใหญ่โตกว้างขวางมากมายนะคะ แต่ว่าอารยธรรมดั้งเดิมยังคงอยู่ให้เราได้รับชมและได้สัมผัสจากภาพที่เราเห็นตรงหน้าได้จริงๆเลยค่ะ ยอมรับจริงๆเลยว่าเหมือนเราได้ข้ามกาลเวลาเข้ามาอยู่ในสมัยยุคของคนเมจิจริงๆเลยนะคะ ในยุคโบราณนะคะ ภาพใบไม้เปลี่ยนสีก็มีหลายสีหลายระดับนะคะ มีทั้งสีเขียว สีเหลืองแล้ว กำลังจะเป็นสีส้ม แล้วก็สีส้ม เป็นสีส้มแล้วกำลังเป็นสีแดงสด แล้วจากสีแดงสดก็ จะ เริ่มเปลี่ยนสีอ่อนลงอ่อนลงจนเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ร่วงโรยลงมาในที่สุดนะคะ เป็นภาพสีที่ต่างระดับกันแต่มีความสวยงาม เฉดสีจะตัดกันสวยงามน่าประทับใจมากๆเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะ คือเข้ามาไม่อยากออกเลยค่ะ อยากอยู่ที่นี่ไม่อยากไปไหนเลยค่ะ อยากอยู่ที่นี่ทุกวันทุกวันเลยค่ะ สวยมากประทับใจมากๆ มีความรู้สึกหลงรักที่นี่มากๆนะคะ ปีหน้าอยากมาอีกค่ะ จริงๆแล้วก็อยากเข้ามาเที่ยวชมที่นี่ทุกวันเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกหลงใหลกับที่นี่มากๆเลยนะคะ แต่ว่าเข้าชมได้แค่ช่วงเดือน 11 เท่านั้นนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็เลยคิดว่าปีหน้าจะมาใหม่นะคะ ทั้งๆที่สถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้บ้านมากๆเลยค่ะ ห่างจากบ้านนะคะ ก็ 20 นาทีเศษๆเองนะคะ ก็ถึงที่นี่แล้วนะคะ ไม่ไกลเลยนะคะ เวลาเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วรู้สึกว่าจิตใจมันสงบอะค่ะ อยากเข้ามาทุกวันเลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาเปิดทำการให้เปิดให้เข้ามาได้รับชมกันนะคะ ถึงจะเข้ามาได้นะคะ ก็ต้องอดทนรอเนาะ ไว้ปีหน้าเราค่อยมาใหม่เนาะ เพราะว่าเดือน 11 ก็คือวันนี้แล้ว คือวันสุดท้ายนะคะ สวนโซระคุเอ็ง สวยงดงาม ดังเทพนิยายในความฝันของยูพะมิว ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ รักทุกคนค่ะ
ご覧いただきありがとうございました。またよろしくお願いします。ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ。